Everyone, welcome back to my channel. Today I would like to teach you about future tense. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูเนิร์ดอีกแล้วเนาะ หลังจากที่เราเรียนเรื่อง tense กันไปแล้วประมาณ สอง tense นะคะ ถ้าครูเนิร์ดจำไม่ผิด present sim present con แต่วันนี้ครูเนิร์ดจะมาสอนในเรื่องเกี่ยวกับ future tense นั่นก็คือพูดถึง tense ที่พูดไปถึงอนาคตนะคะ เราอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับอนาคต เราใช้ tense นี้ได้เลย เขาเรียกว่า future tense ไปเริ่มกันเลยดีกว่า go นะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่าเรื่องนี้ง่าย เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ชัดเจนและเร็วที่สุดนะคะ ห้ามกด skip skip วิดีโอนะ ตั้งใจดูนะคะนักเรียน อ่ะ มาเริ่มกันเลย future tense นะคะ future tense อ่ะ เริ่มจากคำว่า future future แปลว่าอนาคต ครูเนิร์ดขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ future แปลว่าอนาคต นักเรียนจำไว้ดีๆนะ ถ้าเจอ tense ที่บอกว่าพูดถึง future เราจะพูดถึงอนาคต อนาคตของเราสองคนก็ว่าไปนะคะ ทีนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะเรียน future tense นักเรียนเพียงมีโครงสร้างดังนี้นะคะ มีแค่ subject ก็คือประธาน นักเรียนมีแค่ subject ตามด้วย will นะคะ will เป็น verb ช่วยนะคะของ future tense อ่ะทวนนิดนึงซิ verb ช่วยกับ tense ที่เราเคยเรียนมาแล้ว สอง tense นั่นคือ present sim กับ present con verb ช่วยของ present simple คืออะไร tick tock tick tock tick tock correct ถูกต้อง verb ช่วยของ present simple ก็คือ do กับ does ถูกไหมคะ do กับ does ก็ใช้กับประธานที่ต่างกัน do ใช้กับประธานเอกพจน์ does ใช้กับประธานพหูพจน์ อย่างที่ สอง present continuous เราใช้ verb ช่วยเป็น is am are นะคะ is ใช้กับประธานเอกพจน์ก็คือ หนึ่ง คน am ใช้กับ I ก็คือตัวเรา are ใช้กับประธานพหูพจน์ก็คือ สอง คนขึ้นไป เพราะฉะนั้น future tense เขามี verb ช่วยนั่นก็คือ will แล้วตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง นักเรียนจำไว้นะ will เนี่ยถือเป็น modal verb นะคะ modal verb คือกิริยาช่วย กิริยาช่วยเนี่ยจะตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง will would shall should can could may might must นักเรียนจำได้ไหมที่ครูเนิร์ดสอนเกี่ยวกับ reported speech นั่นแหละ will นะคะ ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง only verb one นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าเราจะใช้ future tense ได้ในกรณีไหนบ้าง หนึ่ง ใช้พูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอน เพราะ future แปลว่าอนาคตนะคะ เช่นเราบอกว่า I will go to study abroad next month นะคะ I will go to study abroad next month ฉันจะไปเรียนต่างประเทศเดือนถัดไปนะคะ หรือเดือนหน้านั่นเอง โครงสร้างที่เราได้ก็มี subject เห็นไหมตามด้วย will ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยส่วนขยายต่างๆนะคะ I will go to study abroad abroad แปลว่าต่างประเทศนะคะ next month มี adverb of time ให้ด้วย อันนี้เรียกว่า adverb of time คล้ายๆ present con ที่ครูเคยพูดไปนะคะ มี adverb of time ให้ด้วยเป็นตัวบ่งบอกเวลาที่ใช้เกี่ยวกับอนาคตนะคะ ต่อมาอ่ะข้อที่ สอง ใช้พูดถึงสิ่งที่จะทำในอนาคตโดยไม่ได้มีการวางแผนหรือวางแผนนั่นเองนะคะ นักเรียนตรงนี้ครูเนิร์ดอยากจะให้นักเรียนเน้นนิดนึง นักเรียนอาจจะแบบว่า โอ้ยครูเนิร์ดหนูอะยังเปลี่ยนประธานไม่เป็นเลยว่า ไอตัวนี้ใช้กับประธานเอกพจน์ อันนี้ใช้กับประธานพหูพจน์ นักเรียนเรื่องนี้ง่ายสุดๆ so easier เลยนะคะ เขาบอกว่าประธานทุกตัวสามารถใช้ร่วมกับ will ได้เลยโดยไม่ต้องแยกประธาน หมายความว่ายังไง ไม่ว่าจะเป็นประธานเอกพจน์ หรือประธานพหูพจน์ เราสามารถใช้คู่กับ will ได้เลย ไม่ต้องไปแยกนะคะ ไม่ต้องไปแยกว่า does ใช้กับประธานเอกพจน์ do ใช้กับประธานพหูพจน์ is ใช้กับประธานเอกพจน์ am ใช้คู่กับ I are ใช้คู่กับพหูพจน์ ไม่ต้องแยก ไม่ต้องวุ่นวายเหมือน tense อื่นเลย tense นี้ will ใช้ได้กับประธานทุกตัวนะคะ แต่แค่อยากจะให้จำไว้ว่า will บวกด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง verb ช่องที่ หนึ่ง verb ช่องที่ หนึ่ง เท่านั้นนะคะอ่ะทีนี้มาดูอย่างแรกเขาบอกว่าใช้ในกรณีที่เราพูดถึงสิ่งที่เราจะทำในอนาคต อย่างที่สองใช้พูดถึงสิ่งที่จะทำในอนาคตโดยไม่มีการวางแผนนะคะ แล้วก็ประธานทุกตัวสามารถใช้คู่กับ will ได้เลย นักเรียนเห็นไหม They will play skateboard with you พวกเขากำลังพวกเขาเนี่ยจะเล่นสเก็ตบอร์ดกับคุณ He will play skateboard with you เขาผู้ชายใช่ไหม เขาจะเล่นสเก็ตบอร์ดกับคุณ นักเรียนดูทั้ง they ทั้ง he เราใช้กับ will ได้หมดเลยโดยไม่ต้องแยกนะคะ อันนี้คือ future tense คือง่ายๆเลยเนาะ ต่อมาอย่างที่สองโครงสร้างของ future tense มีอะไรบ้าง อย่างเมื่อกี้บอกไปแล้วก็ต้องมีประธาน ประธานก็คือ subject นะคะ บวกด้วย will นะคะ ตัวนี้เลย W I L L นะคะ แล้วตามด้วยกริยาช่องที่ หนึ่ง ครูเนิร์ดเน้นนักเน้นหนาเนาะว่า เฮ้ย future tense นะ มี subject บวก will บวก verb ช่องที่ หนึ่ง อันนี้คือประโยคบอกเล่า ถูกไหมลูก อันนี้คือประโยคบอกเล่านะคะ เราก็จะได้ว่า I will give some ice cream for him next day ฉันเนี่ยจะไปให้ไอศครีมเนี่ยกับเขาเนี่ยพรุ่งนี้นะคะ next day ก็คือวันพรุ่งนี้ นักเรียนจำได้ไหม next day ใช้อีกตัวหนึ่งคืออะไร tomorrow ใช่ไหมคะ ใช้ tomorrow ก็ได้นะคะ ฉันจะเอาไอศครีมเนี่ยไปให้เขาในวันพรุ่งนี้เป็นต้น ส่วนโครงสร้างที่สองนะคะ คือโครงสร้างประโยคปฏิเสธ เราจะได้ประธานบวก will not นี่นักเรียน will not แล้วนะคะ มี will not เรามี ตัวย่อของ will not นะคะ เราสามารถเขียนได้แบบนี้ นั่นก็คือเจ้า won't อันนี้คือตัวย่อนะคะอ่ะขอเขียนตรงนี้นิดนึงแล้วกัน will not เนี่ยคือรูปประโยคปฏิเสธ เพราะนักเรียนของครูเนิร์สเนี่ยเก่งอยู่แล้วรู้แล้วว่า เฮ้ย ฉันเจอ not แสดงว่าแกเป็นประโยคปฏิเสธแน่นอน แล้วนักเรียนสามารถเขียนตัวย่อได้ก็คือตัวนี้นะคะ อ่านว่า won't นะคะ ตามด้วยกริยาช่องที่ หนึ่ง เหมือนเดิม เช่น เมื่อกี้ คุณเนิร์สพูดประโยคบอกเล่าไป อันนี้มาดูปฏิเสธนะคะ I will not go to Italy next month because of COVID nineteen ฉันน่ะไม่ไปอิตาลีเดือนหน้าแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้มันมีโรคระบาดโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ นักเรียนดูนะ โครงสร้างประโยคนักเรียนได้ I เป็นประธาน นักเรียนมี will แล้วในนี้ที่นี้นักเรียนมี will not ด้วย เพราะทำเป็นประโยคปฏิเสธ not แปลว่าไม่อ่าใครยังจำไม่ได้ว่า not แปลว่าไม่ ฉันไม่ได้ไปอิตาลี next month แล้วนะ เดือนหน้าไม่ได้ไปแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าติดโควิดนี่ไง ติดสถานการณ์โควิดนะคะ ต่อมา ข้อที่ สาม เป็นการสร้างประโยคโดยแต่งเป็นรูปประโยคของคำถาม แต่ไม่ใช่คำถามโดยใช้ ดับเบิลยู เอช question นะคะ แต่เราใช้เป็นคำถามโดยใช้ will นะคะ will ขึ้นต้นประโยคเนาะ จะมี will มี subject นะคะ มี will มี subject แล้วก็กริยาช่องที่ หนึ่ง เหมือนเดิม แต่ห้ามลืมเด็ดขาด question mark เนาะ ได้ will นำหน้านะคะ will บวก subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง แล้วก็อาจอาจจะเป็นกรรมอาจจะเป็น complement ส่วนขยายต่างๆ แล้วก็ตามด้วย question mark ห้ามลืม Will you marry me คุณจะแต่งงานกับฉันไหมนะคะ อันนี้เป็นประโยคเบสิกพื้นฐานเลยนะ Will Will you go to study เอ่อ in Japan คุณจะไปเรียนที่ Japan คุณจะไปเรียนที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า แบบนี้เป็นต้นนะ อันนี้คือโครงสร้าง ต่อมาถึงจะมีประโยคคำถามแบบนี้แล้ว เราก็ต้องมีประโยคคำถามโดยใช้ ดับเบิลยู เอช question ใช่ไหม ก็ไม่ยากเลย นักเรียนแค่เอา ดับเบิลยู เอช question ไว้ข้างหน้า ตามด้วย will ก็คือ verb ช่วยนะคะ verb ช่วยก็คือ will ตามด้วย subject ตามด้วยอะไรเอ่ย verb ช่องที่ หนึ่ง ห้ามลืมนะ เราใช้ verb ช่องที่ หนึ่ง แล้วตามด้วย question mark นะคะอ่ะ เช่น เราถามว่าอะไรดี เราถามว่าขอใช้สีชมพูนะคะ เราถามว่า where will you อะไรดี where will you อะไร where will you swim in the beach อ่ะข้อนี้ขอเปลี่ยนเป็น when แล้วกัน When will you swim in the beach เมื่อไหร่อ่าข้อนี้ถามเกี่ยวกับเวลา เจอ when ถามเกี่ยวกับเวลา When will you swim in the beach เมื่อไหร่คุณจะไปเล่นน้ำที่ชายหาดสักทีหนึ่ง ขอเอา in กับ swim ห่างกันนิดนึงนะคะ When will you swim in the beach เมื่อไหร่คุณจะไป เล่นน้ำนะคะ เมื่อไหร่คุณจะไปเล่นน้ำที่ชายหาดสักที อันนี้ก็เป็นประโยคคำถามโดยใช้ ดับเบิลยู เอช question นะคะ นักเรียนเห็นไหมง่าย ง่ายมากนะคะ ในการใช้ will ครูเนิร์สทวนอีกครั้งนะ will เราไม่ต้องแยกประธานเลย will สามารถใช้ได้ทั้งกับประธานเอกพจน์กับพหูพจน์ แต่ครูเนิร์สขอให้นักเรียนจำไว้ว่า will เป็น modal verb เป็น verb ช่วยนะคะ เราจะใช้กับ verb ช่องที่ หนึ่ง อย่างเดียว ไม่มี verb อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครูเนิร์สสอนไปแล้วนะว่าการดู verb ช่องอื่นเป็นยังไงนะคะ ใช้ verb หนึ่ง อย่างเดียว อย่าให้โจทย์หลอกหรือว่าอะไรเราได้เนาะ ทีนี้นอกจากนี้นะครูเนิร์สมีตรงนี้ให้อีกแล้ว นักเรียนจำได้ไหม ถ้าสมมุติไม่ชัวร์ เอ๊ะ เป็น present เอ้ย เป็น future tense จริงหรือเปล่านะ ครูเนิร์สก็มี adverb of time มาให้นักเรียนนะคะ adverb of time เหล่านี้แสดงถึงสิ่งที่พูดเกี่ยวกับ future tense ก็คือพูดเกี่ยวกับถึงอนาคตนั่นเอง เช่น next day เมื่อกี้ครูเนิร์สบอกแล้ว next day ก็คืออะไร tomorrow ใช่ไหมคะ วันวันถัดไปวันพรุ่งนี้เนาะ next day next month อะไรที่เป็น next ทั้งหลาย next คือวันถัดไป วันต่อไป อะไรอย่างเงี้ย เดือนต่อไป next day next month next year นะคะ อันนี้จะเป็น adverb of time ที่บอกถึง future tense in two day ภายใน สอง วัน in two month ภายใน สอง เดือน in two year ภายใน สอง ปี ถ้านักเรียนเจอคำเหล่านี้ ให้นักเรียนนึกถึง future tense ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็น tip and trick นะคะ นี่นะเป็น tip and trick ให้นักเรียนนะคะ เวลาถ้าแบบ โอ๊ยครูเนิร์สหนูไม่มั่นใจเลยอะตกลงมันเป็น present เอ้ยมันเป็น future tense จริงหรือเปล่า นักเรียนก็ใช้ adverb of time ในการช่วยได้ หรือถ้าแบบใครเขียนไปแล้วอยากจะเอ่อเน้นนะคะ เพิ่ม adverb of time เข้าไปในประโยคได้เหมือนกัน ทีนี้วันนี้ครูเนิร์สจะมาแจกคะแนน extra credit ใครที่มาแต่งประโยคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประโยคคำถาม ประโยคคำถามโดยใช้ ดับเบิลยู เอช question ประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธนะ ในคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ครูเนิร์สแจกคะแนน extra credit ห้า points นะคะ ครูเนิร์สให้เลย ห้า points นะ มาเขียนประโยคของตัวเองจะเอาบอกเล่าประโยคคำถามประโยคปฏิเสธได้หมดไม่ว่ากันนะคะ ทีนี้ครูเนิร์สขอสรุปเรื่องนี้ให้นิดนึง เพราะเรื่องนี้ไม่ยากเลย มันคือเรื่องที่เราพูดถึงสิ่งที่เราจะทำในอนาคต นักเรียนจำโครงสร้างหลักๆไว้ว่ามีแค่ subject มีแค่ประธานบวก will แล้วตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง ทีนี้ถ้าทำเป็นประโยคปฏิเสธก็ทำยังไง แค่เติม not เข้าไป เป็น will not หรือตัวย่อคือ won't นะคะ เป็นประโยคคำถาม เราก็เอา will ขึ้นหน้าตามด้วย subject ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง question mark ห้ามลืม ถ้าเป็น ดับเบิลยู เอช question ก็ ดับเบิลยู เอช question ขึ้นหน้า ตามด้วย will ตามด้วย subject ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง ตามด้วย question mark แค่นั้นเองจบแล้วนะคะ หลักการใช้ เวลาเราจะพูดถึง future tense เราใช้ได้ไง หนึ่ง เราพูดถึงสิ่งที่เราจะทำในอนาคต สอง เราใช้เราใช้พูดถึงสิ่งที่จะทำในอนาคตโดยไม่ได้มีการวางแผนไว้ก่อน โอเค นักเรียนอันนี้ก็เป็นเรื่อง future tense นะคะ ที่วันนี้ครูเนิร์สจะมาให้ความรู้นักเรียนแล้วก็อย่าลืมนะ ห้ามกด skip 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 คลิปของครูเนิร์สนะคะ ดูให้จบไม่งั้นคุณจะพลาดคะแนน โอเค วันนี้ไปแล้ว see you next time บ๊ายบาย goodbye.